สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์นะครับผม จะชุดเซ็ตแท้งน้ำห้องสูงนะครับผมเซตนี้ก็จะเป็นตัวฐานรากนะครับผมฐานรากเสาเข็มพื้นคอนกรีตสำหรับตัวเซตแท้งน้ำห้องสูงนะครับผมอันนี้ผมให้ดูฐานรากก่อนนะครับ ในทีมงานเตรียมทำฐานรากครับฐานรากของเราก็มีรูเจาะเข็มนะครับผมอยู่ใน ระหว่างตัว เท footing ครับตัว footing ก็มีรูเจาะเข็มทะลุลงไปครับตัวนั้นอยู่ประมาณ จากตัว footing ลงไปประมาณเมตรหนึ่งครับผมถึงเมตร50ครับผมแล้วแต่พื้นดินนะครับลงลึกเข้าไป diameter ของหลุมก็ประมาณ30เซนนะครับ ของรูเข็มนะครับเจาะ ก็ตีปลอกแล้วก็ตีปลอกเสาขึ้นมานะครับเสาตัวนี้ จากตัวปลอกเสาเราใช้6เส้นนะครับตีปลอกเสาขึ้นมาครับผมยืนข้างบนก็จะเป็นเพจแข็งแรงนะครับผมแล้วก็จะมีปลอกคานรับข้างบนครับทั้ง4ด้านครับนี่ครับ ปลอกคานไว้เหล็กจะเป็นเหล็ก9 มิลนะครับ3 หุนเต็มนะครับผมตัวนี้ เหล็กเต็มนะครับ ระหว่างเสาก็จะมีรูเข็มเจาะ2ต้นนะครับแล้วแต่พื้นที่นะครับผมถ้าเกิดดินอ่อนดินแข็งแล้วก็ใส่แล้วแต่นะครับหนึ่งรูเจาะ2รูเจาะแล้วแต่ครับ ความลึกก็อยู่ที่ประมาณเมตรหนึ่งเมตร50ครับผมแล้วแต่ครับ นะครับ แข็งแรงครับผม ตัววางเพจก็สวยงามครับติดคานยื่นออกมานะครับ diameter ก็อยู่ประมาณสัก นะครับพื้นที่ของพื้นคอนกรีตก็ เมตร2 เมตร 50คูณ2 เมตร 50ครับเป็นพื้นที่ให้เราพอเดินได้ครับให้เราเดินข้างนอกรอบๆหน้าเรา ขนาดของ ระยะของเสาก็เมตร40คูณเมตร40ครับ ตัวนี้วางบนเพจนะครับผมเราจะไม่ฝังตัวเสานะครับเราไม่ได้ฝังตัวเสาลงเข้าไป ในพื้นคอนกรีตครับหลีกเลี่ยงปูนกัดแล้วก็การโดนความชื้นโดนน้ำโดนความชื้นครับของเสาครับ เพื่อให้แท้งน้ำของเรามีอายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับลูกค้าก็จะได้ของที่ดีๆไปเลยนะครับ นี้เราแท้งน้ำของเรานะครับ นี่ครับเราก็จะมีตัวเรามีขุด ร่องกันสไลด์นะครับผมเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้อีก นะครับทีมงานกำลังขุดนะครับ ก่อนที่จะวาง แบบนะครับผมเรามีวางแบบเราจะให้ดูเป็น step step นะ ของเราจะใช้ CPAC นะครับผมถึงเป็นคอนกรีตผสมเสร็จนะครับเทให้ลูกค้าเลยนะครับลูกค้าก็จะได้งานที่ดีครับผมเพราะว่าทำแท้งน้ำบางทีเราก็ต้องให้ได้คุณภาพครับผม ให้ได้งานที่ดีได้งานคุณภาพนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์เราให้คำปรึกษาได้นะครับผมให้คำแนะนำได้ ทุกงานนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกังวลครับผมจะทำหรือไม่ทำไม่เป็นไรครับผม ให้ติดต่อเราเข้ามาครับ อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับผมเดี๋ยวเราจะตี วางไวเมดขวางอีกทีนึงครับนี่ครับ อันนี้ก็คือทีมเชื่อมโครงนะครับจะเป็นโครงสร้างฝั่งนู้นนะครับ ก็ประกบเข้ามากันนะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์ 0922648862 ครับผมขอบคุณครับ